อ่ะก็เข้าที่ใบปรับยอดนะครับเลือกช่วงวันที่นะครับแล้วก็โอเคเข้าไปนะครับ ครับเพิ่ม เอฟ สาม นะครับ โอเคไม่เลขที่ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ ก็ มาตรงสำคัญคือช่องนี้ครับ ช่องวันที่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นยอดยกมานะครับเราจะต้องใส่วันที่ก่อนวันเริ่มระบบหนึ่งวันนะครับ ก็สามสิบเอ็ด เดือนธันวานะฮะ หนึ่งแปดวัน ครับ ถ้าใส่ถูกต้องถูกคอนเซปต์นะครับจะเกิด ข้อความนี้นะครับก็คือวันที่เอกสารเป็นวันก่อนเริ่มระบบนะฮะรูปแบบการโพสต์ปกติเราคุ้นกับ X กับ I ใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็นตัว N นะครับ อ่าอันนี้เป็นจุดสังเกตว่าเราคีย์ถูกหรือไม่ถูกนะครับ อ่าโอเคนะครับ หมายเหตุก็คือคำอธิบายรายการนะครับ ก็ บันทึกยอดยกมา ของสต็อกนะครับ โอเค แล้วก็มาเลือกรายการสินค้าที่ ยกมานะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวนี้เหมือนเป็นตัวใหม่ ใช่ไหมครับ แบตเตอรี่เราเพิ่มไว้หรือยังครับ
ยัง
ยังใช่ไหมครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเพิ่มเลยนะครับเป็น เค ศูนย์ศูนย์หก ก็ได้นะครับไม่ซีเรียสนะครับ ครับ เราไม่ก๊อปแล้วกันนะครับ ราคาทุนแปดร้อยบาทนะ หน้าต่อเป็นก้อนก้อนก็ยังไม่มีถูกไหมอ่ะเพิ่มไป โอเคเอาแค่สองหน้าพอนะครับแล้วก็เซฟ เดี๋ยวเพิ่มอีกตัวหนึ่งไปเลยนะครับ อันนี้แหละจะได้ใช้ ชนิดใหม่แล้ว อ่ะอันนี้ใช้ทีพอแล้วกันนะครับบรรจุภัณฑ์ตัว C นะครับ ตัวกลุ่มแพคเกจจิ้งอ่ะมันได้หลายหลาย หลายชนิดนะ นะครับบางที่ก็อาจจะมองเป็นวัสดุสิ้นเปลืองคือมันไม่ใช่ต้นทุนหลักนะครับ นะฮะ หรือเป็นต้นทุนหลักก็อาจจะเอาเข้าปะผิวเอาเข้าหีบห่อก็ได้นะครับ หรือประกอบก็ได้นะครับมีมีสามแบบสามชนิดให้เลือกนะครับ แต่แต่ถ้าเอาตรงๆเนี่ยก็คือหีบห่อนั่นแหละนะครับ อ่ะโอเคที่เหลือก็น่าจะ ที่ได้ หน่วยเป็นกล่องกล่องมีหรือยัง ไม่มีอ่ะเพิ่มไป หลังๆนี้จะเน้นให้เพิ่มแบบ pop up นะครับ เพิ่มระดับขึ้นมานะครับ โอเค นะฮะสองรายการ อ่ะเลือกรายการแรกมาก่อนนะครับ อ่ะเสร็จไหมครับสองรายการ อ่ะได้นะฮะก็เลือกแบตเตอรี่มาครับ จำนวนมันมีเพิ่มกับลดนะครับเคสยอดจะมาเนี่ยเราใส่เฉพาะช่องที่เพิ่มนะครับ อ่ะสิบห้าก้อนนะครับ นะครับราคาแปดร้อยเครื่องไหนไม่ขึ้นบ้างครับ มีไหมมี มีไม่ขึ้นมีศูนย์บาทไหม อ่ะรายการที่สองนะครับ กล่องนะครับ ยี่สิบกล่อง อืม ตอนไปใช้งานจริงมันจะมีช่องนี้ที่เราต้องดู ก็คือคลัง คืออาจจะมีหลายคลังถูกไหมครับ ก็มาเลือกคลังตรงนี้นะครับ ที่เราเพิ่มไปคลังสำรองวันแรกครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งหนึ่งรายการสินค้าเนี่ยอาจจะอยู่หลายคลัง ฉะนั้นเราก็ต้องคีย์สองบรรทัดนะครับ ไปคลังที่สองบรรทัดที่สามไปคลังสามอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ายอดเงินได้เท่ากันไหมครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยอดรวม โอเคนะครับ ก็บันทึกครับผม อันนี้คือการบันทึกยอดมาของสินค้านะครับ ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ โอเค ต่อมานะครับ ออกนะครับ เป็นเอกสารการโอน ระหว่างคลังนะครับ อ่ะ ออกเลยนะครับ โอเค ก็ขึ้นไปหนึ่งเมนูนะครับ อ่ะ Enter เข้าไปใส่ช่วงวันที่นะครับ อันนี้โจทย์เขาใส่เดือน เดือนมีนา อ่ะ เราใส่เดือนมีนาก็ได้ ครับ ก็ เอฟ สาม เพิ่มนะครับ อ่ะ แต่ผมเอาเดือนมกรานี่แหละนะครับ ระบุวันที่ตามโจทย์ก็ได้หรือไม่ก็ได้ อ่ะ การโอนคลังก็ต้องเลือกคลังต้นทางว่าเราจะเอาของออกจากคลังไหนนะครับ อ่ะ ก็เลือกคลังต้นทาง อันนี้ออกจาก ไหนไปไหนครับ จากคลังหลักเข้าคลัง รองหรือคลังสำรองนะฮะ ก็ต้องเลือกจากคลังหลัก เพื่อเข้าคลัง สำรองแบบนี้เองครับ ก็ตรงๆนะครับ อันนี้ไม่น่าจะยากอะไร ขอแค่เลือกคลังให้ดูว่าจากไหนไปไหนนะฮะ แล้วก็มาเลือกรายการสินค้าด้านล่างนะครับ อันนี้โอนเครื่องถ่าย อ่ะ เครื่องถ่าย สองเครื่องครับ อ่ะ โอเคไหมครับ ของก็จะถูกย้ายไปคลังสำรองสองเครื่อง ครับ อ่ะ ใบโอน ฟอร์มใบโอน อ่ะ อันนี้ฟอร์มมาตรฐานนะครับ วันนี้เตรียมแบบฟอร์มกันมาไหมครับ เมื่อวานที่ให้ ให้เอามาเผื่อไว้
เอามา
อ่า โอเค ครับ
สี่
อ่ะ โอเคครับ อันนี้คือการโอนสินค้านะครับ ครับ
พี่เชฟคะลูกค้าคนนั้นเตรียมให้ล้างก่อนไหมหรือว่าพักให้
ล้างเลย
ล้างพร้อมกันเลยใช่ไหม
อ่ะ เดี๋ยวข้างนั้นต้องทำการเคลียร์ข้อมูลสักครู่นะครับ อ่ะ ระหว่างนี้ถามนิดนึง ต้นทุนของเราเนี่ยมีวิธีการคิดอยู่สองแบบคือเข้าก่อนออกก่อนกับเฉลี่ยใช่ไหมฮะ คือเคสเฉลี่ยไม่มีผลหรอก เพราะว่าไม่ว่าเราจะซื้อ ซื้อแพงซื้อถูกยังไงต้นทุนมันถูกเฉลี่ยอยู่แล้วนะครับ มันจะมีประเด็นเรื่องของแบบเข้าก่อนออกก่อนหรือแบบ FIFO นะครับ สมมติว่าเราซื้อของครั้งแรกสิบบาท อ่า สิบชิ้นก็ได้ อ่า สิบบาทสิบชิ้น ซื้อครั้งที่สอง สิบบาทเหมือนกัน แต่ราคา อ่า ขอโทษ สิบชิ้นเหมือนกัน แต่ราคาสิบห้าบาท สอง สองครั้งเนี่ย เราเข้าครั้งแรกไปนะครับ เอาของเข้าครั้งแรกไปเนี่ย